อ่ะร้อง Happy birthday to
Happy birthday to you.
you
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เราเดียวพออย่าพึ่ง
อธิษฐาน
สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วขอให้เป็นคนที่มีความสำเร็จในทุกๆด้าน แล้วก็ขอให้พี่รักหนูคนเดียว
ก็
และขอให้พี่เป็นของหนูตลอดไป แล้วก็ขอให้พี่น่ารักกับหนูแบบนี้ตลอดนะ แล้วก็ขอให้พี่เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนะ หนูรักพี่นะ หอมแก้มหน่อย
ก็สำหรับวันเกิดปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณหนูนะที่ ดูข้างหลังนะ
ตอนนี้ปิดไฟอยู่เดี๋ยวไปเปิดก่อน
คือแบบจัดให้แบบดีมาก ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกัน
อย่าเพิ่ง
มาจนถึงทุกวันนี้นะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ซื้อให้ แล้วก็เค้ก
เค้กไปเลือกเอง
แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือจัด backdrop ให้นี่แหละ ประทับใจมาก
อันนี้ของขวัญนะคะ
ครับ
สั่งเอง
ครับ
แล้วก็
ขอบคุณมากนะ
ขอให้พี่มีความสุขแบบนี้ไปนานๆนะ ไม่มีคนถือกล้องให้อะทุกคนก็เลยแบบดู อ่ะ พี่แซคไปถ่ายเบื้องหลังดิ
อะไร
ถ่ายว่าหนูจัดอะไรดูดิ Happy Birthday ก็คือเดินเดินไปข้างหน้า
ดูครับทุกคน
แค่นี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหม
ลูกโป่งมันหลุดหมดแล้ว จริงๆมันมีลูกโป่งเยอะกว่านี้
มันหลุดอ่ะ
ก็ถือว่าตั้งใจทำให้ก็ชอบนะ ชอบมากๆเลย ครับ สำหรับวันเกิดปีนี้ก็มีความสุขมากๆเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย